ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ
สวัสดีครับ ผมกับ1 Up to Gu นะครับผมว่าซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการวิเคราะห์นะครับ deck ที่จะปรากฏขึ้นใน Thailand Regional League ในวันที่ 13 สิงหาคมนี้นะฮะ นี่คือการประเมินคาดการณ์มาจากชาร์ตของไต้หวันนะครับผมที่เป็นแพ็กเดียวกับเราเลยนะฮะนั่นก็คือแพ็กก็คือชุดล่าสุดนะครับอันธพาลลวงตานะครับผมซึ่งเรามาดูกันเลยว่าในชาร์ตเนี่ยจะมี deck อะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจครับผม deck แรกเลยนะครับ คงหนีไม่พ้นเพาเกียร์ดั้งเดิม V-Star ครับ ทางชาร์ตของไต้หวันเนี่ยคิดออกมาถึง 30%เลยนะฮะซึ่งเกือบครึ่งงานนะครับเป็นเพาเกียร์ แล้วก็เล่นคู่กับเซตจีมิเลียนครับ เพาเกียร์เนี่ยมีความโดดเด่นในการใช้ความสามารถของโปเกมอนเนี่ยในการชาร์จพลังงาน หรือหาการ์ดเทรนเนอร์ที่ต้องการนำมาเล่นเนี่ยขึ้นมือได้อย่างอิสระครับโดยการใช้ความสามารถติดสินบนของเราเซตจีมิเลียนเนี่ยในการเซตเกมครับ มีการใช้เรเดียนเกโคกาเนี่ยในการจั่วหาของแล้วก็ทำ damage 90 ใส่โปเกมอน 2 ตัวด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปเกมอนที่มีประโยชน์หลากหลายมากๆครับ และที่สำคัญครับคือพลัง V-Star ของเพาเกียนเนี่ยที่สามารถติดพลังงานได้ถึง 3 ลูกจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราเนี่ยทำให้การเซตเกมของเพาเกียร์ดั้งเดิม V-Star เนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วก็มีเสถียรภาพที่ค่อนข้างแน่นอนครับ ต่อมาอันดับ 2 ครับ คืออาเซอุสครับ ด้วยการมาของทะเลสาบเอจิครับ และก็เรเดียนซาไนครับทำให้อาซูส V-Star เนี่ยสามารถเป็น deck ที่ต้านทาน damage ได้ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าด้วยเอฟเฟกของทะเลสาบเอจิครับที่จะทำให้โปเกมอนที่มีพลังงานน้ำหรือต่อสู้ติดอยู่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้รับ damage จากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามถูกลดลง 20 ครับ แล้วก็ซาไนถ้าเกิดว่าโดน damage จากโปเกมอน V ฝ่ายตรงข้ามโจมตีเนี่ยจะลดลงอีก 20 ทำให้ต้านทานได้ถึง 40 เลยนะครับผมทำให้เจ้า deck อาซิอุสเนี่ยสามารถไม่โดน one hit KO ได้อย่างง่ายดายครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ deck อาซิอุสเนี่ยได้รับความนิยมมากถึง 17%เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นอีกหนึ่ง deck meta ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเขาเป็น deck ที่เสถียรมากๆ แล้วก็เก่งตั้งแต่ตอนมาจนถึงตอนนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับ นั่นก็คือ มิว VMAX จู่โจมแบบฟิวชั่นนั่นเองครับ ก็ deck นี้นะครับก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็น deck ที่ มีความเสถียรในการจั่วหาของแล้วก็การโจมตีที่ติดพลังงานที่ไม่มากนะครับ deck ที่เจอในงานอันดับที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ deck ฮิซุยโซลาอาร์ค V-Star ครับ มากถึง 6%นั่นเองครับ แน่นอนครับ ด้วยความที่เจ้าตัวนี้ครับเป็นโปเกมอนที่ทำ damage ได้สูงสุดถึง 300 damage เนี่ยทำให้ความนิยมก็ค่อนข้างสูงครับ สามารถ one hit KO โปเกมอนหลาย ๆ ตัวได้นะครับ และการเล่นที่ค่อนข้างแปลกแหวกแนวนะครับ โดยการทำให้ตัว damage บนกระดานฝ่ายเราเนี่ย มีครบทุกตัวนะฮะทำให้ Deck โซลาอาร์คเนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างใหม่และน่าจับตามองมากๆครับ ต่อมาครับเป็น deck อาร์เซอุสเคาน์เตอร์ครับเล่นคู่กับ ปิกาจูบินขึ้นครับ deck นี้นะครับเป็น deck ที่ สามารถเอาชนะเพาเกียร์ V-Star ได้นะครับผมแล้วก็เป็น deck ที่ค่อนข้างมีความเสถียรแล้วก็เป็น deck ที่ โจมตีได้อย่างรุนแรงนะครับผมแล้วเจ้าท่าโจมตีของปิกาจูบินขึ้นเนี่ย มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเมื่อโจมตีไปแล้วเนี่ย ใน turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโปเกมอนตัวนี้จะไม่ได้รับ damage จากโปเกมอนพื้นฐานนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถชนะหลายๆ deck ที่เป็น meta ได้นะครับอย่างเช่น deck เลจิแฮปปี้นาดมิวแทงหรือไม่ก็เป็น deck ลูนาโทนโซล็อกอะไรเงี้ยครับทำให้ไม่สามารถโจมตีเจ้าตัวปิกาจูบินขึ้นได้เลยนะฮะต่อมาอีก 3% นะครับนั่นก็คือ deck ดาร์คไร V-Star นั่นเองครับ แน่นอนครับดาร์คไร V-Star มีความเสถียรในการเซตเกมครับแล้วก็การติดพลังงานได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับทำให้เจ้าดาร์คไรเนี่ยโจมตีรุนแรงได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจครับโซลาอาร์คจำแลงกายครับ deck นี้มีความนิยมสูงถึง 3% นั่นเองนะครับซึ่ง deck นี้จะเป็น deck ที่สามารถ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้อย่างอิสระครับเลือกโปเกมอนขึ้นมาโจมตีให้ได้เปรียบกับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามได้นะครับแล้วก็สามารถชนะหลายๆ deck ได้เลยนะครับผมต่อมาครับอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจครับนั่นก็คือ Arceus V-Star เล่นคู่กับ Duraludon VMAX จู่โจมแบบครั้งเดียวครับหลายๆคนอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับว่า deck นี้เป็น deck ที่โจมตีได้อย่างรุนแรงแล้วก็เป็น deck ที่ถึกมากๆเลยนะครับความนิยมของ deck นี้ก็สูงถึง 2% ครับต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าจับตามองครับนั่นก็คือ deck Happy Nard V เล่นคู่กับ Miltank ครับด้วยความสามารถของ Miltank เนี่ยเขาจะไม่รับ damage จากโปเกมอน V เพื่อที่จะยืนชนและให้ Happy Nard เนี่ยได้ติดจี้เพื่อที่จะรอขึ้นไปทำ big damage ได้นะครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างทำให้ฝ่ายตรงข้ามปวดหัวอยู่พอสมควรเลยนะครับ และนี่ก็คือรีวิวสรุปฉาดความน่าจะเป็นของ deck ต่างๆที่จะเกิดขึ้นใน Thailand Regional League ในวันที่ 13 สิงหานี้นะครับผมสำหรับใครที่เล่น deck ไหนเนี่ยก็ลองศึกษาได้ดีศึกษาวิธีการเล่นเพื่อที่จะหาวิธีการรับมือในการแข่งนะครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่หนึ่ง Up to Gu ด้วยนะครับสำหรับในคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันนั้นก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับขอให้ทุกๆคนโชคดีในการแข่งขันครับสวัสดีครับ